แล้วฉันเป็นเรื่องน่าคันชะเออชะเออ แตกแล้วท่านเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ และคนสุดท้อง แม่ราชนาชาย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นงอเป็นทอง เสียงมาลัยเพื่อปัดชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตในการให้เรามาเป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ยจบละ
อย่าไปถาม ห้ามถามตรงนี้
ก็ดูก่อนว่า
ให้ 1 บาท
เดี๋ยวนี่
ถ้าทำดี
ให้ 1 บาทขอพ่อ
ต้องดูก่อน ต้องดูก่อนว่าโอเคไหม1 บาทอาจจะเป็น1 สลึงไม่ใช่ <laughs> 1 บาทอาจจะมากเป็น2 บาทก็ได้ แล้วหนูต้อง test เสียงให้ก่อน ตอนนี้ลองฟัง sample ก่อน sample แปลว่าตัวอย่าง I กับ am ก่อน
เพราะนักร้องเสียงดีเขาก็ให้รางวัลเยอะ
I กับ am ก่อน I กับ am ก่อนลองดูสิ
อะไร
เฮ้ยไปร้องเลย
อ๋อ
เฮ้ยร้องแล้วก็เต้นด้วย
นี่ต้องดูความสามารถก่อนอย่าเพิ่งเรียกร้องรางวัลลูก คือเราไม่ต้องเรียกร้องรางวัล ถ้าเราเรียกร้องรางวัลปุ๊บมันอาจจะดูไม่ดี แต่ถ้าเราร้องแล้วมีคนเขาได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ย รางวัลมันอาจจะมาเองก็ได้
ต้องร้องเพลง
จ้ะ
ไม่กล้าที่ไหนอยู่ที่บ้านน่ะ
อ่ะสมมติไม่มีใครเห็น สมมติไม่มีใครเห็นตรงนี้
เออ เพลงอะไรที่น้องตองร้องนะบอกให้พ่อหน่อย
ร้องไม่เป็นนะตองร้องไม่เป็นหรอก
เพลงอะไร
ลุงว่างไม่ได้พูดตองร้องไม่เป็นหรอก
สมมติไม่มีใครเห็นสมมติไม่มีใครเห็น
ร้องไม่เป็น ไม่ต้องร้องแล้วร้องไม่เป็นหรอก
เพลงอะไรที่น้องตองร้องให้พ่อฟังเนี่ย แล้วก็เต้นนะเพลงอะไร เพลงอะไร
โอ้ย
โอ้ยพูดให้ฟังหน่อยลืมแล้วลืมชื่อเลย เพลงอะไร
มันมีไหมอะไรที่เกี่ยวกับทางใต้อะน้องตองอะไรใต้ๆอะไรสักอย่างเนี่ย
มี
มีไหม ไม่รู้ใครพูดให้ป้าฟังลูกป้าเอ๊ะ
ตองร้องให้ฟังหน่อย
มันเป็นเพลงอะไรเนาะอะไรใต้ๆไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า ป้าว่าเขาต้องฟังผิดแน่นอนแล้วก็บอกน้องตองร้องแต่ป้าไม่เชื่อหรอกว่าน้องตองจะร้องได้ <laughs> อย่างตองก็จะร้องได้อะลูกเอ้ย
ดูในคลิป คุณหนึ่งที่เรียนน่ะร้องเพลงอะไร
แต่ถ้ามันเลื่อนมาอีกนิดนะคะ
นะ
ลองให้ฟังแค่ชัด
อ๋อชัดเดียว
มีอยู่ช็อตหนึ่ง
อ่ะ
เออ
ลองดูก่อนว่าใช่ไหมลองร้องดิ
เขาก็ได้เราก็ไม่ได้
น้องตอง
แม่
เออไม่ได้
น้องตอง ดูซิว่ามันใช่เพลงที่เขาบอกไหม
เต้นด้วย
อืม
เต้นด้วย
อืม
เต้นด้วย เต้นด้วย
สมมุติว่า ถ้าหนูกล้าแสดงออกนะลูกต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดี ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความสามารถเราก็เป็นหนึ่งเราก็มีดี ลองหน่อยดินิดเดียวไม่ต้องจบ
ไปเที่ยวทะเล
เต้นด้วย
เรือลงแล
เดี๋ยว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 
น้ำตา
มันไม่ได้ยินน่ะป้าแก่แล้วหูไม่ดี
เอาดังนะ
เขากัดฟันร้อง
ลองดังๆดิ
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลมเล ปากกาดังนั้นน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้ววันนั่งชมจันทร์ด้วยกันสร้างคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลงนอเลย งานจับปลาซื้อสร้างประเพณีไปขอพรให้ใจซื้อใจประเพณีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ ว่าโอ้
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าว่าจะอัดไว้ไปฟังว่าตอนกลับโลกแล้วมันจะถูกไหมลืมอัดอีกรอบนึง ลองดูสิลองดูสิเมื่อ
เอายืนดีๆลูก
น้องตองพ่อก็ยังไม่ได้เลยน้องตอง
กี้เป็นการทดสอบ เมื่อกี้เขาเรียกว่า sample แปลว่า
อ้าวอ้าปากด้วยลูก
ทดลอง อ่ะคราวนี้เอาจริงเอาจริง
มีสี่คนเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาจริงเอาจริงอ่ะ
พ่อก็ยังไม่ได้เลย
อ้าปากด้วย
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล เรือลมเลดำนุกปากกาดังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลงน้องเลยเดี๋ยวงานจับปลาซื้อสร้างประเพณีไปขอพร
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ให้กันมี รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
โอ้นี่เดี๋ยว
โอ้โห
ป้าเอ็กคนที่ใจดีจะเมตตาหนูกับพ่อ หนูแค่รู้ว่าเขาใจดีจะเมตตาหนูกับพ่อเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าเก่งๆน้องตองน้องตองลองให้ป้าเอ็กฟังอีกหน่อยดิ จริง ใจดีมากเชื่อป้า
อะไร
พ่อได้ยินหลายเพลง
มีเพลงอะไรอีกไหม
อันนั้นมันเพลงติดลิขสิทธิ์
ติดก็น้องตองลองเองไม่ติด
เพลงอะไรอ่ะ น้องตองร้องถ้าติดลิขสิทธิ์ติดแดงเดี๋ยวลบทิ้งเดี๋ยวถ้าไม่ติดก็โอเค
น้องตองไม่ติด
หนูลืมแล้ว
ร้องไม่เป็นนะลืมไปแล้ว
ไม่ลืม ไม่ลืม
เดียวเนี่ย
โอ้พ่อเพลงนี้พ่อยังไม่เคยได้ยินเลยแต่เพลงยินแล้วน้องตองร้อง
ของน้องมุกใช่ไหมสีขาว พี่เมย์อีกแล้ว
ครับผม
เมื่อวานก็สวยวันนี้ก็สวย
สร้อยค่ะ สน ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
พ่อแล้วตอนนี้ พ่อกำลังขยับแล้วก้าวขั้นสู่ขั้น
โอ้ยน้อรัตนาคีน้อย
สวยมากเลยค่ะวันนี้
ลูกหลานปู่สิลำลง
สาวไทย
ขอให้หง ใส โลกและภัยอย่ามาตองมองไปไกลให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดวงเจ้า จอมเงา พุทธองค์
ยิ้มเลยนะคะ
ทานเอ๋
ยิ้มเลยนะคะ
ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อใครผู้ทั้งบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ทองภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอกตั้งไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอ
ขยับขาไปแล้วลูก
โอ
ง้
ยต้นอ้อขยับขาแล้วลูก
เจ้าเอ๋ย
รำเก่งแล้วลูกเจ้า เก่งแล้ว ต้นอ้อยิ้มลูกยิ้มรำดีนะลูกกับน้องฟางนะคะตัวเท่ากัน
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนะให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
ต้นอ้อเก่งมากเลยลูก
ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้
น้องต้นอ้อเริ่มเป็นแล้วน้องต้นอ้อเริ่มเป็นแล้ว
ผลบุญช่วยหนุนนำให้วันสุดท้าย คือแดน
เมื่อก่อนน้องตองก็รำไม่
สวรรค์
แต่ตอนนี้น้องตองก็ เหลือแต่ น้องต้นอ้อแล้วคนเดียว
น้องตองไปแล้วน้องตองลำล้ำหน้าไปแล้ว ต่อไปก็ต้นอ้อแล้วตอนนี้ ต้นอ้อกำลังขยับแล้วก้าวขั้นสู่ขั้น
โอ้ยน้อรัตนาปีน้อย
สวยมากเลยค่ะวันนี้
ลูกหลานปู่สิลำลง
สาวไทย
ขอให้หงใส โลกและภัยอย่ามาตองมองไปไกลให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดวงเจ้า
ต้นอ้อนะคะ น้องตอง น้อง
จอมเงา พุทธองค์
ยิ้มเลยนะคะ
ทานเอ๋
ยิ้มเลยนะคะ
ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อใครผู้ทั้งบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ทองภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
เก่งเก่งเก่งขยับขาไปแล้ว
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอ
ขยับขาไปแล้วลูก
โอ
ง้
ยต้นอ้อขยับขาแล้วลูก นั่น
สรรเสริญเจ้าเอ๋
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เออ
เฮ้ยยะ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 
เออ
เฮ้ยยะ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 
ดูพี่สาวมนนะลูก
ทานเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ตาลิขิตนอละแม่นทรง
ยกเท้าด้วย ดูพี่สาวมนคนเดียว
ให้บ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮา
ถ้าเขามองข้างหน้าลูกแค่ปากได้ น้องต้นอ้อดูพี่สาวมนนะลูกดูคนเดียวดูพี่สาวมน
เออ นิดยัง
ค่อยๆเป็นค่อยไปลูก ค่อยๆมั่นใจแต่น้องน่ารัก
ตัวของ น้อง ปุ๊มา อะไรเนาะ ของผมขอฝากความคิดถึงไปหาน้อง
แม่
ด้วย
อย่าไปทำให้เด็กงงพี่อะเขาดูงงคนเดียวพี่อย่ายั่ว
นะครับ รัก ถ้า
อย่าไปยั่วให้เด็กงง
มาก
เนี่ย
ก็จะ ครับก็จะ
ยกเท้าด้วยลูกยกเท้าด้วยเจ็บไม่เป็นไร ต้องกล้าลูก
น้อง แดงไม่มาด้วยเหรอ
น้องตองรำเหมือนสบายๆเลยนะคะ FC วันไหนถ้าเขากล้าที่จะยกเท้านะ น้องตองก็เชื่อมั่นว่าเขาจะไปได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เขากำลัง